การที่เราจะรู้ว่าคนที่เราคุยด้วยเขาสนใจเราจริงๆหรือเปล่า อาจจะดูยากในบางครั้ง แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกได้ชัดเจนค่ะ เรามาดูกันว่ามีสัญญาณอะไรบ้าง 1. ไม่ค่อยตอบกลับ หรือตอบกลับช้า ถ้าเขาสนใจคุณจริงๆ เขาจะหาเวลาตอบกลับคุณเสมอ ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหน ถ้าคุณส่งข้อความไปแล้ว ผ่านไปนานมากถึงได้รับการตอบกลับ หรือบางครั้งก็เงียบหายไปเลย นี่อาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนัก 2. การสนทนาไม่ต่อเนื่อง หรือวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆ ถ้าเขาสนใจคุณ เขามักจะพยายามหาเรื่องใหม่ๆมาคุยกับคุณ หรือถามไถ่เกี่ยวกับชีวิตของคุณ ถ้าการสนทนาของคุณมักจะจบลงอย่างรวดเร็ว หรือเขาไม่ค่อยถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวคุณ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณมากนัก 3. ไม่ค่อยเริ่มการสนทนาเอง คนที่สนใจคุณ มักจะอยากเริ่มบทสนทนาด้วยตัวเอง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาคิดถึงคุณ ถ้าการสนทนาของคุณมักจะเริ่มต้นจากฝ่ายคุณเสมอ นี่อาจเป็นสัญญาณที่น่าคิดค่ะ 4. ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณพูด ถ้าเขาสนใจคุณ เขามักจะจำสิ่งที่คุณพูดได้ และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณ ถ้าเขาไม่ค่อยจำสิ่งที่คุณเล่า หรือไม่ค่อยแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อปัญหาของคุณ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณมากนัก 5. ไม่ค่อยวางแผนอนาคตร่วมกัน ถ้าเขาสนใจคุณในระยะยาว เขามักจะพูดถึงอนาคตที่อาจจะมีคุณอยู่ด้วย ถ้าเขาไม่เคยพูดถึงแผนการในอนาคต หรือไม่เคยชวนคุณไปทำอะไรในอนาคต นี่อาจเป็นสัญญาณว่า เขาไม่ได้มองคุณในระยะยาว สัญญาณเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางในการสังเกตเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่แสดงพฤติกรรมเหล่านี้จะไม่สนใจคุณเสมอไป อาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เป็นเช่นนั้นได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ คุณควรเปิดใจคุยกับอีกฝ่ายตรงๆ เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ